สวัสดีฮะ ตอนนี้เราก็ กำลังรอรถไฟ ที่กำลังจะมาครับ ก็น่าจะได้รอบประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็ตอนนี้รอสมาชิกอีก2คนนะครับ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็เราเตรียมจะไป ภูสอยดาวนะครับ นั่งรถไฟไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไง ไปแล้วบ๊ายบาย
จะรอดไหมอ่ะ
รอดละ
รีวิวจากผู้เดินจริง
เจอเลย เตรียมตัวออกเดินทางได้
เฮ้ยเราใส่แว่นกันหมดเลยนี่นะ
3 2 1
เป็นแก๊งเด็กแว่น เป็นแก๊งเด็กแว่นครับ
เออว่ะจริงเลย
เดี๋ยวเจอนายมานะเลยครับ
เหมือนแหลกกันอ่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้เรา <laughs> ตอนนี้พร้อมกัน
ตอนนี้เราจะไปทางขึ้นแล้วครับแต่ไปกินข้าวเช้ากันรีบมา
นะ
เราขึ้นไปกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะนั่งรถลงมาแล้วเราก็นั่งรถกลับกรุงเทพเลยค่ะ
ใช่ ถือว่ามา
<laughs> เราได้รูปแล้วกลับบ้านเลย
ได้รูปกับป้าย
ใช่ถ่ายรูปกลับบ้านเสร็จแล้วเท่ากับ mission complete
นี่เราได้ข้าวนะครับผัดกะเพราเผ็ดๆนะครับจะได้ตื่นเช้านี้ นี่คืออะไรเนี่ยช้อน
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ช้อนน่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะครับตอนนี้กำลังกินข้าวไปกินข้าวกัน ตอนนี้เราก็เริ่มเดินแล้วนะครับ เริ่มเดินตอนกี่โมง
อันนี้คิดว่าน่าจะ10 โมงได้
เอาใหม่ ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเดินแล้วนะครับก็
เออตัวเองก็มีนาฬิกา
เริ่มเดินตอนประมาณ10โมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะไป ถึงที่บริเวณลานกางเต็นท์ตอนกี่โมงนะครับ ก็ แบก18โลครับวันนี้ ก็เมื่อกี้นะครับเพิ่ง ผ่าน เนินส่งญาติมานะครับ ค่อยๆเดินไปครับ เรามาดูกันว่า เนินต่อไปเป็นยังไง ความชันนี้ เพิ่งเริ่มต้น ตอนนี้ก็มาถึงเนินปราบเซียนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ปวดแขน
ไปโดนอะไรมาครับ
มันต้องแล้ว
นะครับโดนผึ้งต่อยไปนะครับ สู้ๆฮะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ อยากจะบอกทุกคนว่า ระวังผึ้ง นะครับ เนาะ เพราะว่าที่นี่ผึ้งค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอมนะครับ ก็ โดนต่อยไปแล้วกันคนละทีนะครับ ผมก็โดนไปที นู่นคนนำนู้นก็โดนไปทีหนึ่ง
เปิดประเดิมด้วยคนแรกเลยที่โดนต่อย ยังไม่ทันได้ต่อยผึ้งกลับเลยผึ้งบินหนีไปแล้วอ่ะ
นะครับเป็นไงนักเลงด้วย นะครับ โอเคแล้วเราจะมารีวิวต่อว่ามันเป็นยังไง <sighs> เหนื่อย บ๊ายบาย นู้นนะครับเห็นบนยอดนู้นครับเราต้องไปบนนู้นนะครับ
เอ้ยเพิ่งเห็น
ค่อยๆเดินนะระวังเลย
เมื่อกี้กำลังตกสายอันนี้อยู่เพิ่งเห็นทาง
เราก็จะสลับลงนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บ เราก็จะขึ้น
ทำไมเราไม่ขึ้นไปสักทีอ่ะ จริงเหรอ
โดนต่อยยัง
ยังไม่โดนเลย
เป็นไงบ้างครับสภาพตอนนี้ อันนี้คือผู้นำครับ
ดันมาเป็นชั่วโมงแล้วครับนั่งรอตรงนี้
ใช่
จ้า
นี่
ตามมาด้วยผู้เป็นตะคริว
<laughs> นั่งรอ <laughs>
และผู้โดนผึ้งต่อย
เออ ตอนนี้ครับอยู่เนินเสือโคร่ง เขาบอกว่าความสูง 1,150 เมตร นะครับ
แต่เหมือนเชือกมันยังไม่ได้มัดด้วย
เอาแล้วเนินเสือโคร่งเล่นเราแล้ว นี่ครับ เดินขึ้นไปโน่น สู้ฮะ ขออนุญาตเก็บกล้องนะครับเด็กกิ้งครับ นี่ครับคณะเดินทางของเรา
คณะหมูกรอบ
คณะหมูกรอบก็มา หมดแรงกันเป็นแถบๆครับ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายวิดีโอเดียวเลยตอนนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับผม
ที่เขาไม่ได้สปอนเราด้วยนะคะ
ที่เขาไม่ได้สปอนเซอร์
เข้าได้นะคะชอบมากค่ะ ถูกใจ
นี่ครับที่เราต้องเดินขึ้นไปเห็นไหมครับเล็กๆตรงนู้น
เขาต้องทำ option เสริมเนาะ มาทำเป็นอย่างเดินก็
ขึ้นไปบนยอดนู้น
แล้วก็ เนี่ย
ค่อยๆไต่ไปอย่างนี้ครับตึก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 
นี่นี่นี่วิธีไต่แบบนี้
แล้วขึ้นไปนู่น
วิธีไต่แบบนี้ ไต่ไปกัน
ไต่ยังไงครับ
ต้องอีกอันนึง
อ๋อ
ครบเลย
ดังนั้นสปอนได้นะครับผม ยาดมตาโป๊ยเซียน
ใช้ดูด
ใช้ดม
เดี๋ยวมันจะร่วง
โน้นนะครับ คือที่เราต้องเดินไป เห็นไหมฮะ จะมีแบบว่าคนเดิน ไต่ๆกันอยู่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เอาไปเลย
นี่เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินไปตรงโน้น ไปจัดไป นี่
ไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ไหมพี่
เราอยู่เนินมรณะนะครับทางขึ้นเนินมรณะ ซึ่งต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณกิโลครึ่ง นู่นบนยอด สู้ฮะ เป็นไงบ้างฮะ ถ่ายวิดีโอ เพิ่งต่อยเป็นไงบ้างอาการ
ปวด
ตอนนี้อะ ปวดอยู่
คือถ้าโดนอะมันปวดถ้าไม่โดนมันก็ไม่ปวด แต่ตอนนี้คือ หน้ามืดคลายจะเป็นลม
ไปโกโก้ขึ้นเนินมรณะครับผม
อยู่อ่ะ
สวัสดีตอนนี้ เราอยู่กลางเนินมรณะ ซึ่งดูสีหน้าสีตา
มึงรู้พันธุ์ผีเสื้อด้วยเหรอ
น่ารักเหลือเกิน
ตอนเด็กกูนั่งท่อง
โชว์ฮะ
มีสารานุกรมผีเสื้อกูก็นั่งท่อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผีเสื้อผงทอง
เนาะ
ผีเสื้อเยอะแยะ
ช่วงนี้มันก็จะเหมือนภาพฉายซ้ำหน่อยนะฮะ เพราะว่าดันขึ้นเนินยาวเลย
คิวตั้งแต่ เนินสองเนินสาม
แต่ละคนครับหมดสภาพ ขึ้นมาถึงลานสนแล้วครับ เป็นยังไงครับ เหนื่อยงอแง เก่งมาก
แต่มันไม่หักไงปกติ กิน
ครับผมสุดยอด นี่ขึ้นมาได้ด้วยพลังโอเล่ <laughs> สวัสดีครับ
โอเล่หมดไป10 ถุงแล้ว
อ๋อนี่ให้ดูลานสน
นอกจากโป๊ยเซียนต้องเข้าแล้วก็โอเล่ต้องเข้าด้วย
ตอนนี้ เช้าเช้าน่าจะสวยกว่านี้ ถึงแล้วลานสน กว่าจะถึงก็ เย็นนะฮะ แต่ก็ สวยนะครับ คุ้มค่าเหนื่อย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้ว ตอนนี้กำลังเดินกลับ นะครับผม นี่คณะเดินทางของเรา
เย้
นี่ครับ เป็นไงครับ เจตแจ้งใจครับ
ดีครับขาลงสบาย
ขาลงสบาย
เพราะว่าเราได้จ้าง
ขาขึ้นไม่สบาย
เพราะว่าเราได้จ้างคนใช้ลงไป
เออ
เฮ้ย ไปเรียกอย่างนั้น
หยอกหยอกหยอกลูกหาบนะฮะลูกหาบที่นี่เก่งมาก แบกทีเออ
แบกคนหนึ่ง30-40 โล
ยอดเลย
อันนี้เลยเนี่ย หมวก2ชั้น
<laughs> ทำไมมันหลวมจังอะ
โอเค ไป
โคตรสวย ดูดิ วิวสวยมาก แต่ตอนนี้แดดมาแล้ว
สุดยอดครับ อยากบอกอะไรคนที่ไม่เคยมาไหม
นอนอยู่บ้านดู YouTube ช่องเราดีแล้ว
<laughs>
<laughs>
โอเค เก่งมาก นะครับ ก็ จบ mission ภารกิจภูสอยดาว
ที่โดนหลอกมา
นะครับ ต่อไปจะไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่ไป
ครับผม ไปละ วันนี้สวัสดี
ไม่ไป
บ๊ายบาย
ไม่ไป
บ๊ายบายก่อน
ไม่ไปแล้ว
บ๊ายบายก่อน อย่า
<laughs> ไม่อยากไปแล้วดูโดนหลอกมา
โอเค ไปละ บ๊ายบายครับ